ณตอนนั้นนะครับมันเป็นธุรกิจที่ใหม่มากนะครับลูกค้ามีความรู้มากกว่าคนขายนะ6 เดือนแรกแต่การที่จะสัมผัสมันมีจุดอ่อนก็คือ คนจำนวนน้อยนะครับที่ถึงจะได้สัมผัสมันแต่คนจำนวนมากไม่มีสิทธิ์แต่คนจำนวนมากเห็นรูปง่ายกว่าได้สัมผัสหรือจะพูดง่ายๆก็คือหลายๆกิจกรรม เข้ามาสู่แคมปิ้งเอาเข้ามาร่วมกับแคมปิ้งนะครับฉะนั้นมันทำให้ธุรกิจแคมปิ้งโตขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะครับผม อู๊ดตะเกียงพาณิชย์นะครับแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นอู๊ด US Camp ไปแล้วนะครับร้าน US Camp by ตะเกียงพาณิชย์นะครับก็คือเป็นศูนย์รวมนะครับสินค้าครบวงจรโดยผู้ชำนาญด้านการแคมปิ้งนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือได้ไปเที่ยวอเมริกานะครับแล้วก็เป็นคนชอบของวินเทจก็เลยเริ่มหาซื้อด้วยการที่เราก็มีความเป็นพ่อค้านิดๆเพราะงั้นเราซื้อมาขายก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับพอเริ่มซื้อในทริปแรกเลยนะครับก็เริ่มซื้อจนกระทั่งเพื่อนโทรมานะครับบอกว่าเฮ้ยฝากซื้อของหน่อยสิสิ่งแรกที่เขาฝากซื้อก็คือตะเกียงนะครับผมก็บอกเอ้าทำไมไม่ซื้อเมืองไทยก็เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับณวันนั้นทริปนั้นก็เลยไปติดต่อชิปปิ้งนะครับก็บังเอิญเจอชิปปิ้งที่โอเคนะครับก็ทำให้จบตั้งแต่ต้นจนจบได้ก็คือสามารถเอาสินค้าจากอเมริกานะครับเอาเข้ามาสู่เมืองไทยสู่ผู้บริโภคได้นั่นคือจุดเริ่มต้นณตอนนั้นนะครับมันเป็นธุรกิจที่ใหม่มากนะครับอย่างอื่นเนี่ยมันจะมีธุรกิจต้นแบบให้เราศึกษาดูหรือเกิดจากเราเรียนรู้เองจากเพื่อนจากพ่อแม่จากครอบครัวหรือจากสังคมนะครับแต่แคมปิ้งตอนนั้นก็คือมันเป็นเอกเทศใครแคมป์ถึงจะรู้แต่ตอนที่ผมไปแคมป์ก็เป็นแค่ผู้บริโภคธรรมดาคนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะครับก็คือมีแค่เต็นท์แล้วก็ไปกางเฉยๆแต่พอมาทำธุรกิจจริงๆมันก็ต้องปรึกษาหลายๆส่วนมาพัฒนาว่าจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละร้านเป็นยังไงนะครับมีช่องทางไหนที่เราสามารถแทรกตัวเข้ามาได้นะตะเกียงเราสามารถหาที่ซื้อได้เรานำเข้าได้ปัญหาต่อไปก็คือที่ขายนะครับเราก็มองหาว่าทำยังไงถึงจะขายได้นะครับเปิดร้านแค่นั้นจะจบเหรออย่างเงี้ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกก็คือเซียนตะเกียงนะครับเพราะตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องตะเกียงคนที่ซื้อของเราเราไม่สามารถแนะนำสินค้าได้ฉะนั้นเราต้องขายให้ผู้ที่มีความชำนาญ6 เดือนแรกขายเฉพาะแทบจะเป็นเซียนตะเกียงทั้งหมดเลยนะครับคนลูกค้ามีความรู้มากกว่าคนขายนะ6 เดือนแรกที่เราเป็นนักเรียนเรียนจากลูกค้าเราก็นับถือลูกค้าให้เป็นอาจารย์จนกระทั่งเริ่มมีลูกค้ามือใหม่เข้ามา พอเราขยับขึ้นมาเป็นเลเวล2เลเวล1เข้ามาเราก็แนะนำเขาได้พอเขาถามคำถามที่เกินเลเวลเราเราก็จดคำถามเขาไว้แล้วครับแล้วก็ไปถามผู้รู้มาตอบมันก็จะทำให้เรามีเขาเรียกมีองค์ประกอบความรู้ที่ขยับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับลูกค้ามือใหม่ก็เข้ามามากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งเราตัดสินใจว่า จริงๆแล้วคนที่ไม่รู้เรื่องตะเกียงเนี่ยแบบเราเนี่ยเยอะมากเกิน 90% ของคนที่เล่นตะเกียงนะครับแล้วตลาดมันโตขึ้นฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนนะครับจากที่ขายให้เซียนตะเกียงนะครับเพิ่มเข้ามาก็คือขายให้มือใหม่พอเป็นมือใหม่วิธีทำธุรกิจก็จะแตกต่างกันนะครับตอนแรกๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับมีสินค้าราคาพอใจก็คือจบการแก้ปัญหาทุกอย่างเซียนตะเกียงเขารับผิดชอบให้ลูกค้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนรับผิดชอบให้แต่พอเราขายให้มือใหม่ปุ๊บเนี่ยเราต้องผันตัวเองมาเป็นคนแก้ปัญหา US Camp นะครับก็จะมีบริการ นอกจากขายสินค้าแล้วนะครับก็จะมีการดูแลหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมการซักล้างก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับถ้าใครไม่เคยแคมปิ้งหรืออยากทดลองอุปกรณ์อะไรมาขอคำแนะนำหรือมาขอลองใช้ได้ณวันที่เราซื้อตะเกียงนะครับเราก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้ก็คือเราไม่รู้จะทำเราไม่รู้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบใช้งานยากหรือง่ายพกพาเป็นยังไงการซ่อมบำรุงเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเราก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าโดยการที่ที่นี่จะมีตะเกียงให้ยืมนะครับอยากจะยืมหรืออยากจะเช่าก็ได้แล้วแต่นะครับก็สามารถเอาไปทดลองใช้ดูว่าถูกใจเราไหมค่อยมาเลือกรุ่นนะครับพอเลือกรุ่นส่วนใหญ่จะเจอปัญหาอีกอย่างนึงคือรุ่นที่เลือกครั้งแรกยังไม่ใช่ตะเกียงถูกใจนะครับถูกใจที่สุดเราก็มีบริการก็คือรับซื้อคืนราคาเดิมนะครับก็สามารถเอาไปทดลองใช้แล้วก็ซื้อไปลองดูได้ไม่ชอบเอามาเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ได้หรือคืนเป็นเงินสดก็ได้ครับ เรื่องออฟไลน์เรามีความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับทีนี้เราก็จะพยายามที่จะทำยังไงให้สินค้าที่อยู่ออฟไลน์นะครับไปสู่ออนไลน์ปัญหาของออนไลน์ก็คือลูกค้าไม่สามารถรับรู้ถึงผิวสัมผัสเขารับรู้ได้แค่รูปร่างรูปทรงนะครับแล้วก็สีสันแต่เขายังไม่รู้ถึงวิธีการใช้งานผิวสัมผัสของมันว่าผ้าแต่ละชนิดโลหะแต่ละชนิดไม้กับโลหะสิ่งนี้มันจะต้องทำควบคู่กันนะครับก็คือ ยังไงมันก็ต้องสัมผัสสินค้า วัตถุชิ้นนั้นอยู่นะครับแต่การที่จะสัมผัสมันมีจุดอ่อนก็คือ คนจำนวนน้อยนะครับที่ถึงจะได้สัมผัสมันแต่คนจำนวนมากไม่มีสิทธิ์แต่คนจำนวนมากเห็นรูปง่ายกว่าได้สัมผัสฉะนั้นเราก็ต้องเอาสินค้าตัวนี้นำไปนะครับตามด้วยออนไลน์หรือเอาออนไลน์ไปนำเสนอสินค้าเพื่อให้เกิดการนำเข้ามาสู่การ สัมผัสตัวจริงของเขานะครับ แคมปิ้งมันจะกลายเป็น center ในหลายๆกิจกรรมนะครับก็คือสมมุติว่าผมตกปลาเพื่อนผมอาจจะปั่นจักรยานอีกคนหนึ่งอาจจะชอบขับรถ แต่งรถนะครับทั้ง3คนสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้มองภาพให้ชัดก็คือตอนนี้ เริ่มที่จะมีงานปาร์ตี้งานอย่างงานคอนเสิร์ตงาน วิ่งมาราธอนแล้วเอาแคมปิ้งเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับในงานโฆษณาทุกวันนี้ก็เอาแคมปิ้งเข้าไปเกี่ยวข้องหรือจะพูดง่ายๆก็คือหลายๆกิจกรรม เข้ามาสู่แคมปิ้งเอาเข้ามาร่วมกับแคมปิ้งนะครับฉะนั้นมันทำให้ธุรกิจแคมปิ้งโตขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะครับผม เป้าหมายของเรานะครับก็คือเราจะเป็นที่รวมของผู้รู้นะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็เราเป็นตัวเชื่อมของผู้รู้ในประเทศไทยเสร็จแล้วเราก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ผลิตจากต่างชาตินะครับจากแบรนด์หลายๆชาตินะครับปัญหาของผู้บริโภคนะครับผู้แคมปิ้งนะครับเอาเข้ามาแล้วเราพยายามแก้ปัญหาให้เขานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหาให้เขาวงการแคมป์เนี่ยมันจะไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เขาได้เลยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยผู้ผลิตหรือผู้ที่สามารถทำแก้ปัญหาแคมปิ้งได้เขามองไม่เห็นว่ามันมีปัญหานี้อยู่ อย่างพวกอุปกรณ์แคมป์เฟอร์นิเจอร์แคมป์อย่างเงี้ยโรงงานที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์เขาก็ไม่ได้สนใจอุปกรณ์แคมป์เขามองข้ามไปเกิดว่าโรงงานนั้นเขามาแคมปิ้งเขาจะมองเห็นเลยว่าอ๋อมันสามารถทำได้มันสามารถพัฒนาอุปกรณ์แคมป์ให้วงการแคมป์ได้เขาก็จะโดดเข้ามาทีนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะเป็นจุดเชื่อมนะครับ